การเขียนคำร้องครเจ็ดส่วนที่สองคือ การเขียนข้อมูลนายจ้าง ถูกระบุไว้ในแบบยื่นคำร้องข้อที่ สองถึงห้า ข้อมูลชุดนี้จะมีคำถามให้ลูกจ้างเขียนดังต่อไปนี้ หนึ่ง ชื่อสถานที่ทำงาน ชื่อนายจ้าง หรือเจ้าของสถานประกอบการ ทำงานอะไร เขียนที่อยู่ของที่ทำงานของนายจ้าง สอง เขียนที่อยู่ของที่ทำงานของท่าน ว่าตั้งอยู่ที่ไหน ที่อยู่อาจจะเป็นที่อยู่เดียวกับนายจ้างก็ได้ สาม รายละเอียดการทำงานของท่าน ว่าท่านทำงานตั้งแต่วันไหนถึงวันไหน ทำงานในหน้าที่อะไร แผนกอะไร หัวหน้างานชื่ออะไร ท่านได้รับค่าจ้างเป็นรายชั่วโมง รายวัน รายเดือนละกี่บาท หรือท่านได้รับเงินเป็นชิ้นงาน ชิ้นงานละกี่บาท และท่านได้รับเงินอื่นๆอีกหรือไม่ เช่น ค่าทำงานนอกเวลา เป็นค่าจ้างกี่บาท สี่ ท่านทำงานสัปดาห์ละกี่วัน วันละกี่ชั่วโมง เริ่มเวลากี่โมง ถึงกี่โมง ห้า การกำหนดเวลาจ่ายเงิน เช่น การกำหนดจ่ายค่าจ้าง ค่าล่วงเวลา ค่าทำงานในวันหยุด กำหนดจ่ายวันไหน การเขียนข้อมูลนายจ้างจบเพียงเท่านี้ ท่านสามารถติดตามการเขียนถึงสาเหตุการยื่นคำร้อง และการเรียกร้องสิทธิ์ได้ในคลิปต่อไป